สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปมีสาระนะครับ ว่าหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้สามารถแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆได้รู้นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับยังไม่รู้แต่บางคนก็รู้ปกติแล้ว แต่ตอนนี้หลายคนค่อนข้างรู้เยอะมากๆแล้วนะครับ ในกรณีที่เราได้รับการสร้างรายได้ลักษณะแบบนี้ การสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ บางคนก็ยังไม่รู้แล้วก็บางคนก็ยังตกใจว่าเฮ้ยหนูเข้าไปตั้งค่าแล้วนะเมื่อเช้าอยู่นึกกดดีใจอยู่เลยพอหนูกดกดเข้าไปตั้งค่าเสร็จปุ๊บเครื่องมือเรียวมันหายไปหมดเลย stream มันหายเลยหนูไม่เห็นอะไรเลย อย่างนี้หนูจะได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ คือเอาตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องมือตัวนี้แล้วเรากดไปเครื่องมือทุกอย่างมันจะรวมกันให้เราดูง่ายยิ่งขึ้นแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้หายไปนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับพี่ๆนะมือใหม่นะครับ ที่ได้รับการตั้งค่าแล้วพอกดเข้าไปถ้าใครยังไม่รู้นะ ใครยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทักมาถามผมเยอะมากๆเพราะว่าเมื่อเช้านี้นะครับเครื่องมือการสร้างรายได้ตัวนี้ส่งให้หลายท่านมากๆ แล้วหลายคนก็เข้าใจว่ากดเข้าไปตั้งค่าเสร็จแล้วเรียวหาย stream หาย ไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้หนูจะได้ไหม เราก็ลงปกติเลยนะครับ ลงตรงช่องเรียวปกติ ลงตรง stream ปกติ การสร้างรายได้ทุกอย่างเขาเอามารวมกันให้เราดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ได้หายไปไหน ไม่ต้องซีเรียสนะครับ